กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้
กราบสวัสดีค่ะ
อาจารย์แคทคะ
ท่านผู้ชม
เรามาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับใครคะวันนี้
ค่ะ
วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ให้กับ ชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะ
เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะท่านผู้ชม ไพ่ใบแรกวันนี้นะคะของก็คือความไม่เที่ยงไพ่เนี่ยมาบอกชัดเจนเลยว่าช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมจะต้องคอยมันเป็นตัวของตัวเองนะคะมีสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
มีลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ให้คอยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ คุณงามความดี จะคอยผลักดันสนับสนุนส่งเสริมตัวท่านผู้ชมให้มีความเป็นสิริมงคลในชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ และที่สำคัญไพ่กำลังบ่งบอกว่าตัวท่านผู้ชมเองมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้น คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านผู้ชมอยู่ค่ะ โหไพ่สวยงามมากๆเลยในวันนี้ ใช่ค่ะ ความหมายดีด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไพ่เทพพลังคารนี่นะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กันกับไพ่ความไม่เที่ยงไพ่พระอังคารเนี่ยมาสื่อสารนะคะให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ อื ม
ได้รู้ว่าการเงินการทองของท่านผู้ชมในช่วงนี้
อืมค่ะ
การเงินการทองอยู่ในช่วงดีเลยทีเดียวค่ะการเงินการทองไม่ขาดมือค่ะท่านผู้ชม
อืม
ไพ่องค์เทพพระอังคารกำลังจะบ่งบอกว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยนะคะสำนึกรู้คุณเงินค่ะในทุกครั้งที่ท่านผู้ชมจับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะเวลาที่ท่านผู้ชมจะสแกนจ่ายเงินให้ท่านผู้ชมพิมพ์ข้อความว่าขอบคุณเงินนะที่รักฉัน
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
ท่านผู้ชมตั้งจิตตั้งใจแบบนี้นะคะตั้งใจแบบจริงจังแบบจริงแบบรักเงินจริงๆนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
การทำแบบนี้จะทำให้เงินเนี่ยเขาไปเรียกเครือญาติพี่น้องของเขาเนี่ยกลับมายังกระเป๋าเงินของท่านผู้ชมทำให้เงินของท่านผู้ชมเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้
มีมากมายอยู่อย่างสม่ำเสมอและเงินเขาก็รักท่านผู้ชมค่ะ
โอ้ดีมาก โอ้ดีมากอาจารย์แคท
นะ
แบบนี้
ดีมากๆ
เขาเรียกว่า
เป็น กุศโลบายที่ดีมากๆเลยนะอาจารย์แคท โหเดี๋ยวอาจารย์เบเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะต้องนำวิธีนี้ไปใช้ซะแล้ว
อืม
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์เบลำดับต่อมานะคะ
มาค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
เราจะได้ไพ่
อืม
พระแม่ธรณีค่ะสำหรับไพ่พระแม่ธรณีมาสื่อสารว่าให้ชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ มีความรู้สึก พึงพอใจในสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีอยู่ เช่น มีความพึงพอใจในองค์ความรู้ ในความสามารถ ใน สิ่งต่างๆที่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมี หรือพึงพอใจในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย อากาศนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าเงินของตัวท่านผู้ชมก็ได้ค่ะ
อืม
สิ่งนี้นะคะจะไปช่วยขยายความมั่งคั่งของตัวท่านผู้ชมให้มีความเจริญเติบโตและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ อื ม
ค่ะ โอ้เลิศ เลิศมากๆเลยอาจารย์เบ
อื ม
อาจารย์แคทก็จะไม่น้อยหน้าแล้วนะเดี๋ยวดูซิไพ่กามเทพจะบอกอะไรให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมตั้งจิตดีๆนะ ไพ่กามเทพกำลังบ่งบอกท่านผู้ชมว่าตัวท่านผู้ชมเป็นผู้ที่โชคดี
อืม
ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ท่านผู้ชมมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร
อืม
ศัตรูไม่มีนะคะ ดังนั้นท่านผู้ชมเองเนี่ยมั่นจิตมั่นใจเลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ที่มีเสน่ห์มั่นจิตมั่นใจว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่จุดไหนมุมไหนก็มักได้รับความเมตตาปราณีจากบุคคลต่างๆแถมซ้ำยังมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ สำหรับไพ่ใบต่อมานะคะเป็นทศกัณฐ์ออกรบแม่
ไพ่เลิศมากท่านผู้ชมไพ่เนี่ยมาเตือนนะคะนิดหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้เพราะไพ่เนี่ยมาบอกเลยว่าช่วงนี้ท่านผู้ชมอาจจะมีรู้สึกมีความว้าวุ่นใจสับสนวุ่นวายใจนะคะดังนั้นท่านทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าวูบวาบอย่าวูบวาบนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในห้องพระสัก5 นาที10 นาทีจะดีมากค่ะท่านผู้ชมจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกมีจิตที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจนะคะลำดับขั้นตอนในสิ่งต่างๆที่ท่านผู้ชมเนี่ย กำลังลงมือทำอยู่เนี่ยได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะคะท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมค่ะรู้เนื้อรู้ตัวลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือทศกัณฐ์ออกรบค่ะ
อืม ค่ะ
โครงการใดก็ตามที่ท่านกำลังหยิบจับอยู่เนี่ย
ค่ะอื ม
ให้ท่าน ชะลอก่อนอย่าเพิ่งทำท่านอาจจะหาเวลาสัก3 วันนะไป
อืม
พักผ่อนหย่อนใจต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมไพ่ พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะท่านผู้ชมไพ่เนี่ยก็คล้ายๆกันกับทศกัณฐ์ออกรบนะ ไพ่ใบนี้ ท่านทำสิ่งใดก็ตามอย่ารีบ อย่าเร่งรีบ ให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมาอยู่กับจิตกับใจก่อนลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะ และหยิบจับสิ่งใดก็ตามเนี่ย ห้ามรีบเด็ดขาด นะคะบางครั้งจะต้องนิ่งๆก่อน อย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าบุ่มบาม นะคะ เตือนตัวเองอยู่สม่ำเสมอให้มีสติสัมปชัญญะค่ะ หรือท่านเองอาจจะนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในห้องพระ นั่งสมาธิหรือไปเดินทางนะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพื่อไปชาร์จแบตใหม่ นะคะ ท่านผู้ชม อย่าเพิ่งรีบในช่วงนี้ยังไงต้อง หยุดก่อนนะท่านผู้ชม อย่าลืมค่ะไพ่ค่อนข้างชัดเจนไพ่พรหมยานเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะห้ามวู่วามห้ามใจร้อนเป็นอันขาดค่ะนะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเบรกค่ะท่านผู้ชมนะสัก3 วันนะกำลังดีนะคะท่านผู้ชม อ๋อลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมพญาสุครีพค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกชาวชาติน้ำเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดีโดยเฉพาะท่านที่แต่งงานแล้วนะคะมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วมีคนพิเศษแล้วปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวมีการส่งเสริมผลักดันสนับสนุนกันดีอยู่ค่ะนะคะแต่บางครั้งต้อง ให้ระมัดระวังในเรื่องของความวู่วามความใจร้อนบ้างลิ้นกับฟันเป็นธรรมดานะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันจะต้องแสดงความชัดเจนแสดงความรักต่อกันค่ะ ค่ะสำหรับไพ่พระพรหมฤาษีนะคะก็มาบ่งบอกว่าในด้านของสุขภาพพลานามัยของท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะคะท่านสามารถที่จะเอ็กซ์ไซส์เบาๆได้ท่านอาจจะเดินรอบๆบ้านของท่านผู้ชมหรือท่านอาจจะออกไปเอ็กซ์ไซส์ออกไป วิ่งรอบๆหมู่บ้านของท่านผู้ชมก็เป็นไปได้นะคะไพ่พระพรหมฤาษีบอกว่าสุขภาพพลานามัยของท่านผู้ชมเนี่ยดีแข็งแรงเกณฑ์การไป ให้น้ำกงน้ำเกลือที่โรงพยาบาลไม่มีค่ะนะเรียกว่าสุขภาพดีโดยรวมแล้วสุขภาพดี นะ ค่ะสำหรับลำดับต่อมานะคะ
ค่ะ
ค่ะใบต่อมาก็คือ พญาพาลี ค่ะ ใช่ค่ะนะคะท่านผู้ชมจะต้องคอยทำความสะอาดให้ดีนะคะที่อยู่อาศัยต้องคอยบรรจัดฮวงจุ้ยคอยดูแลที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มีความสวยงามค่ะท่านผู้ชมให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวโรงแรม6 ดาว
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะในไพ่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะต้องหามุมดีๆนะในที่บ้านของท่านเนี่ยนะคะโดยนำตัวเองไปนั่งอยู่ในห้องพระนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
นั่งสมาธิสัก5นาที10นาที15นาทีค่ะนะคะเพื่อทำให้จิตใจเนี่ยมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและมีความสุขเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีความสุขท่านผู้ชมหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะสิ่งนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะอื ม เยี่ยมมาก ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมนะ และไพ่ยังแนะนำให้หาทิศสวยๆอย่างเช่นทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือเป็นต้นค่ะโดยท่านผู้ชมหาชั้นหนังสือหาฉากมากั้นเป็นห้องพระนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะนำตัวท่านผู้ชมนำบุตรหลานเข้ามานั่งสมาธิได้นะคะ
อืม อืม
ท่านผู้ชมเป็นการดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
นะ ลำดับต่อมานะคะโอ้
ค่ะ
เยี่ยมยอดมากเลยท่านอาจารย์เบ ค่ะลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นไพ่ นะในเรื่องหน้าที่การงานนะคะได้พระรามแผงสอนค่ะท่านผู้ชมโอ้โห ธุรกิจหน้าที่การงานของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ท่านอาจจะเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานและองค์กรหรือบางท่านอาจจะกำลังศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่ไม่ว่าจะอยู่ในไทยอยู่ต่างประเทศนะคะการสิ่งที่ท่านกำลังจับอยู่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยไปในทิศทางที่ดีรวมทั้งท่านที่มีโครงการใหม่ ท่านก็สามารถที่จะนำเป้าหมายของท่านผู้ชมนะคะ เป้าหมายที่ท่านผู้ชมมีอยู่เนี่ยมาผลักดัน โครงการนั้นนะคะนำมาผลักดันตัวท่านนำมาผลักดันเป้าหมายของท่านให้เกิดความสำเร็จนะคะท่านผู้ชมพระรามแผงสอนดีมากๆ
ลำดับต่อมานะคะ ท่านผู้ชม ก็จะได้ไพ่ พระ
พายนะคะไพ่เนี่ยก็มาเตือนเลยนะว่าช่วงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามอย่าวู่วามอย่าใจร้อนจะต้องคอยมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอให้มีเวลาหายใจเข้าเนี่ยก็รู้หายใจออกก็รู้ความวู่วามความใจร้อนเนี่ยจะทำให้ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อผิดพลาดได้นะดังนั้นให้มีความระมัดระวังในเรื่องนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ให้มากเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมื
อ ม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับไพ่ องค์ขงเบ้งนะคะ
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชม
สำหรับ
ไพ่ขงเบ้งเนี่ย
ไพ่ ขงเบ้งนะคะ
มาสื่อสารเลยนะว่าดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยในวันนี้นะยังมีเกณฑ์การพลิกผันไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะหากท่านผู้ชมเนี่ยคอยมันสร้างเสริมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม ค่ะ
ในชีวิตนะคะหยิบจับสิ่งใดเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสมีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลเนี่ยไปทั่วโลก
ค่ะ อืม
ในไพ่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยในมือของมังกรนี่นะคะถือลูกแก้วอยู่มีแสงระยิบระยับระยิบระยับระยิบระยับนะคะนะส่งผลให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสมีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะดังนั้นท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จะหยิบจับสิ่งใดก็ตามเนี่ยอย่ารีบอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะมีโอกาสประสบความสำเร็จ
ค่ะ อื ม
สำเร็จสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ ค่ะปิดท้ายดีมากๆอาจารย์ ค่ะ เลิศมากเลยดวงชะตาวันนี้ของชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำ นะ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะท่านผู้ชมจะต้องมีในเรื่องของ ความวิริยะอุตสาหะหยิบจับสิ่งใดก็ตามท่านจะต้องมีการเอาอกเอาใจใส่ นะใส่ความละเอียดความรอบคอบความพิถีพิถันส่งใส่ลงไปในสิ่งที่ท่านกำลังจับอยู่ใส่ความรักลงไปนะคะท่านผู้ชมโอกาสประสบความสำเร็จของท่านผู้ชมเนี่ยมีง่ายมากและอาจารย์เบย์ก็จะเสริมต่ออีกนิดนึงนะคะสำหรับที่ท่านรู้สึกใจวุบวาบวุบวาบรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวใจขุ่นมัวนะไพ่ขงเบ้งยังแนะนำให้ท่านนะคอยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตและส่งผลให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ถ้าท่านผู้ชมดำเนินการแบบนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำพยากรณ์ที่ไม่เลิศก็กลายเป็นเลิศได้
ค่ะ
และวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจ
อืมค่ะ
และอาจารย์แคทก็ช่วยกันพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำจบลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจและอาจารย์แคทขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีความสุขค่ะ
ค่ะ
ค่ะโชคดีมีความสุขค่ะ กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ